โอ้มือมือมือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอเต่าแล้ว เอามันติดนะพ่อมันเลี้ยวไม่ได้ ไปช่วยมันก่อน
ช่วยหน่อย
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ป้อนป้อน
โอ้โห ระวังมือนะ ระวังมือนะ
ระวังมือนะ อันนึงอันนึง
เอามันชนขาคิวแล้วนะ
ไม่เป็นไรเฮีย
เท้ามันหนักอึ้งเลย
เอามันตามคิวแล้วนั่นน่ะ คิวมันมาแล้ว
ใจเย็น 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 ใจเย็นเย็น
ระวังมือนะ ระวังมือนะ
กินได้กินได้
โอ้โอ้โอ้มือมือ อ่ะหนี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 เต่า โอ้โหโอ้โห มันเดินเร็วนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กลัวมั่งกลัวมั่ง
โกะระวังล้มพอดูโกะนะมันวิ่งมันไม่ดูทาง เดี๋ยวแครอทหก ให้ถืออันเดียวพอ
นี่นี่เต่าตัวนี้
ไม่ใช่โย